สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราก็จะมาสอนใช้งานฟังก์ชัน or กันนะคะ ฟังก์ชัน or ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ โดยถ้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเนี่ยเป็นจริง เขาจะแสดงค่าออกมาเป็น true แต่ถ้าเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยเป็นเท็จ เขาจะแสดงค่าออกมาเป็น false นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารู้จักรูปแบบของฟังก์ชันกันก่อนเนาะ ก็คือรูปแบบของฟังก์ชันเนี่ยจะเท่ากับ or แล้วก็วงเล็บเปิด logical หนึ่ง ก็จะเป็นเงื่อนไขที่เราจะต้องการตรวจสอบเงื่อนไขที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา logical สอง ก็คือเงื่อนไขที่เราจะต้องการตรวจสอบเงื่อนไขที่สอง เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาอ่าเงื่อนไขที่เราจะต้องการตรวจสอบเงื่อนไขถัดไปนะคะ ตามจำนวนเงื่อนไขของเราเลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวอย่างดีกว่านะคะ ตามตารางเขาจะเป็นข้อมูลยอดขายของพนักงานเนาะ ในคอลัมน์แรกตรงนี้จะเป็นชื่อพนักงาน คอลัมน์ถัดไปจะเป็นยอดขายนะคะ ซึ่งมีไตรมาสที่หนึ่งถึงไตรมาสที่สี่เนาะ เสร็จแล้วช่องสุดท้าย คอลัมน์สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นผลการคัดเลือกนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการหาเงื่อนไขกันนะโดยเกณฑ์การคัดเลือกตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า พนักงานที่จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ประจำปี สองห้าหกหกเนี่ย เขาจะมีการพิจารณาจากยอดขายทั้งหมด สี่ ไตรมาสดังนี้ ก็คือไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยต้องมียอดขายมากกว่า หนึ่งแสน ไตรมาสที่สองเนี่ยต้องมียอดขายมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไตรมาสที่สามต้องมียอดขายมากกว่า สองแสน และสุดท้ายไตรมาสที่สี่เนี่ยก็คือต้องมียอดขายมากกว่า สองแสนห้าหมื่น นะคะ อ่า โดยตัวอักษรสีแดงๆตรงนี้เขาบอกว่าถ้ายอดขายในไตรมาสใดไตรมาสหนึ่งผ่านเงื่อนไข ถือว่าผ่านเกณฑ์การคัดเลือก ก็คือพนักงานคนนั้นก็จะมีสิทธิ์ได้ไปเที่ยวต่างประเทศนั่นเอง เมื่อเราอ่านเงื่อนไขแล้ว อืม เราก็คิดว่าเนาะมันน่าจะเหมาะสมกับการใช้ฟังก์ชัน or ใช่ไหมคะ เพราะฟังก์ชัน or เนี่ย เวลาเขาหาเงื่อนไขออกมาละ ถ้ามีอย่างน้อยเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งที่เป็นจริงก็คือเขาจะแสดงค่าออกมาเป็น true ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นการแสดงให้เห็นว่าถ้า พนักงานคนนั้นอะ ผ่านเงื่อนไขเนาะผ่านเกณฑ์อืมแล้วก็จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศนั่นเองนะคะอ่างั้นเดี๋ยวเรา มาใช้ฟังก์ชัน or เลยนะคะ แล้วก็ ไปคลิกในเซลล์ที่เราจะต้องการใส่สูตรนะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ พิมพ์ or อันนี้ตามเกณฑ์การคัดเลือกเขาบอกว่าไตรมาสแรกต้องมากกว่า หนึ่งแสน เพราะฉะนั้นก็ไปคลิกในเซลล์ที่มี ข้อมูลของไตรมาสแรกของพนักงานคนแรกนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็ไปคลิกในเซลล์ที่มีตัวเลข หนึ่งแสน นะคะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ทำการล็อกเซลล์โดยการกด เอฟ สี่ ด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการ Copy สูตรลงมา อ่า เมื่อเสร็จเงื่อนไขแรกแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ เงื่อนไขที่สองบอกว่าไตรมาสที่สองต้องมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นก็ไปคลิกในเซลล์ ของไตรมาสที่สองนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า ทีนี้เราก็ไปคลิกในเซลล์ที่มี ข้อมูลตัวเลข หนึ่งแสนห้าหมื่น เนาะ อืม แล้วก็กด เอฟ สี่ ล็อกเซลล์ เสร็จแล้วเมื่อจบเงื่อนไขที่สองก็ใส่เครื่องหมายคอมมา เงื่อนไขที่สามบอกว่า ไตรมาสที่สามต้องมากกว่า สองแสน เพราะฉะนั้นก็ไปคลิกในเซลล์ของไตรมาสที่สาม ใส่เครื่องหมายมากกว่า ไปคลิกในเซลล์ข้อมูลตัวเลข สองแสน แล้วก็กด เอฟ สี่ เพื่อล็อกเซลล์ นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาเมื่อจบเงื่อนไขและต้องการขึ้นเงื่อนไขถัดไป เงื่อนไขสุดท้ายบอกว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยต้องมากกว่า สองแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นก็ไปคลิกในเซลล์ไตรมาสที่สี่ แต่อันนี้ตัวอักษรมันบัง ไม่เป็นไรเราก็พิมพ์ไปเลย อ่า อยู่ในเซลล์ อี สี่ เนาะ เพราะฉะนั้นก็พิมพ์ อี สี่ มากกว่า สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหมคะ ก็ไปคลิกในเซลล์ข้อมูล สองแสนห้าหมื่น กด เอฟ สี่ ที่คีย์บอร์ดเพื่อเป็นการล็อกเซลล์ อ่า อันนี้เรามีทั้งหมดแค่สี่เงื่อนไขใช่ไหมคะ เมื่อเสร็จแล้วทุกเงื่อนไขละ เราก็กด Enter นะ เสร็จแล้วก็ทำการ Copy สูตรลงมาด้านล่างเลยค่ะ อ่า อันนี้ผลลัพธ์ ที่เราหาเงื่อนไขออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามา ลอง สุ่มดูสักนิดนึง อันนี้เดี๋ยวดูพนักงาน D แล้วกันนะคะ อ่ะ พนักงาน D เขาบอกว่า ไตรมาสแรกต้องมากกว่า หนึ่งแสน อันนี้ของพนักงานดี ได้แค่ แปดหมื่นห้าพัน นะคะ อันนี้ก็คือเขาจะส่งค่าออกมาเป็นเท็จเนาะตรงนี้ ไตรมาสที่สอง ต้องมากกว่าแสนห้า โอเค ตรงนี้ได้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ไตรมาสที่สอง ค่าเป็นจริงนะคะ เดี๋ยวเราใส่สีให้มองง่ายนิดนึง ไตรมาสที่สาม ต้องมากกว่า สองแสน ตรงนี้ของเขาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ไตรมาสที่สี่ ยอดขายต้องมากกว่า สองแสนห้าพัน แต่ของพนักงานดีได้แค่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน อันนี้เราจะสังเกตเห็นไหมคะว่ามีแค่เพียงเงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่ ค่าออกมาเป็นจริง แต่ว่า ผลลัพธ์ที่ ฟังก์ชัน or เขาส่งค่าออกมาเป็น true เพราะว่าอะไรคะ ฟังก์ชัน or ก็คือถ้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเนี่ย เป็นจริงเขาจะส่ง ค่าออกมาเป็น true นั่นเองอ่าซึ่งมันก็ตรงกับเงื่อนไขของเราเนาะที่เขาบอกว่า ถ้ายอดขายในไตรมาสใดไตรมาสหนึ่งเนี่ยผ่านเงื่อนไข ถือว่าผ่านเกณฑ์การคัดเลือกนั่นเอง เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ อืม สำหรับ การสอนการใช้ฟังก์ชัน or นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเรานะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ